ค่ะกระท่อมละสังขารบ้านรุนเนาะวันนี้ก็พร้อมทีมงานเรานะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ยังขาดบ่าวศักดิ์คักเอาโลดกับวิสุภาพรยังไม่ได้มานะคะท่านผู้ชมก็มาแม่นิดกับพี่นรินทร์สวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแม่นิดดวงเฮงนะคะโอ้ยย้อนแสงอ่ะแม่นิด
มามาฟัง
อ๋อมาฝั่งโน้นอ่ะแม่นิดจะพาไปทางไหน
พามาดูของดี
อ๋อมาดูพามาดูของดีเนาะต้องต้องเปลี่ยนมุม
เพราะว่ามาก็สะดุด มาสะดุดตา คือมองไปทีนี้ไปสะดุดตาที่กิ่งกิ่งกิ่งหนึ่งอะ
อืม
เห็นไหมคะ กิ่งนี้โน่นมองเป็นเป็น
ส
แต่มันเป็นภาษาไทยเนาะเป็นเออเป็นตัวหนังสือไทย
เหรอ
ใช่
โอ้โหแปลกจังเลย
มัน ก็เลยว่า ดูไปมันเป็นหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
แต่บาง
แม่นิดมองเห็นเป็นหนึ่งหกศูนย์บ่
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็น
เขาเรียกต้นอะไรนี่
ไม่รู้ต้นอะไร
ต้นอะไรเก้าชั้นไหม
หนึ่งสอง
อ่าเดี๋ยวให้แม่นิดมามาทางนี้ก่อนเนาะแม่นิด
ต้นต้นอะไรไม่รู้อะ
ค่ะแม่นิดหันมาก่อนเนาะเดี๋ยวคุยก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ กับแม่นิดดวงเฮงเนาะที่ต้นไม้ประตูผีโอ้โหสามตัวตรงเลย
ใช่สามตัวตรงเลย
แอดมินลงไม่ทันอะ
<laughs> เสียดายนะ
เสียดายคืองานเยอะ
ใช่
ลงไม่ทัน
แต่ว่าก็ไปอยู่นะ ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้ว
ค่ะแล้ว แม่นิดมองเห็นอะไรนะตัวไหนนะ ไอ้สามตัวเมื่อกี้ไม้ประตูผีอะ
ที่ประตู ที่ ที่ไม้ประตูผี ที่มองเห็น อ่า งวดก่อนเนาะ
ใช่
เราเห็นห้า ห้าแปดหก
เออ
ห้าแปดหกห้าหกแปดนี่แหละ
ใช่
ใช่
แล้วพี่มณีมองเห็นเป็นแปดหกเนาะแปดหกสองตัวนี่แหละแต่แม่นิดบอกว่าเนี่ยเห็นห้าด้วยว่าอย่างนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่มีห้าแปดหก
เออมีห้าแปดหกก็คือสามตัวตรงเลย
เห็นสามตัวแต่แต่ว่า งวดนี้ก็เห็นที่เดิม
เห็นที่เดิม
เห็นที่เดิม
ค่ะ เพราะว่าวันนั้นเราไปทำธุระยังไม่เสร็จมันมืดค่ำเนาะ
ยังไม่เสร็จมันมืด
พี่มณีก็เลยกลับก่อนนะ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
<laughs> ยังค่ะ
แล้วแม่นิดก็ได้ไปดูอีก
ไปดู
ไปดูมาแล้วได้ตัวไหนนะคะ
อ่าได้ อะไรนะ หกห้าสามเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ได้ห้า ห้าสามแปด เพราะมันมีแปดมาด้วย
ห้าสามแปด
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเห็นเลขแปดตัวอย่างใหญ่เลย
ห้าสามแปดแปดสามห้า
ใช่
อืมอันนี้คือต้นไม้ประตูผี
ใช่ต้นไม้ประตูผี
เห็นต่องวดเลย
เห็นต่องวด
แล้วมากระท่อมละสังขารบ้านดนวันนี้ เรียกพี่มณีมาดู
เรียกพี่มณีมาดูของดีเพราะว่าเดินเดินไปเดินมาเนาะคือดูเดินรอพี่มณีนี่แหละ
นั่นแหละก็คือ อืม
ก็เลยมาตรงเนี้ยก็มาสะดุดที่ตัวเลขบนต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้เนี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะให้ดูก็ดูไม่เห็นหรอกเอฟซี
มันมันดูไม่เห็น
กิ่งนี้บ่แม่นิดเนี่ยกิ่งนี้บ่
กิ่งที่ เนี่ยกิ่งหนึ่งสองกิ่งนี่กิ่งนี้นี่นี่เห็นไหม
ฝั่งนี้บ่
ใช่เห็นเห็นไหมคะเนี่ย น่ะเห็นไหมมันเป็นตัวเลขเลย
อ๋อนู่นนะใช่ไหม ศูนย์อะไรนะ
มันเหมือนว่ามันเป็นหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
มันเป็นตัว ตัวไทยอ่ะ
อืม
มันเป็นมันเป็นมันเป็นวนๆมาอย่างเงี้ย
เออใหญ่มากเลยเนาะ ใช่ใช่
แล้วก็เลขหกแล้วเลขศูนย์
หกแล้วมันมีหางด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยไหนเนาะบานนี่เนาะ ซูมไม่เห็นอะ เออได้แล้วนิดนึง
ได้ไหม
ได้อยู่ แต่ชัดไม่ชัดไม่รู้อะ ซูมมาแล้วนี่ ศูนย์หนึ่งหกบอกไม่นิด ตัวไหนนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู
ไม่เห็นแล้ว เอฟ ซี
ต้องให้เขาดูในในนี้ดิ
ชัดไหมเนี่ยคอไม่นิดอ่ะ
แป๊บนึง เดี๋ยวหันให้ดูอ่ะ เห็นไหม
เห็นอยู่ไม่นิดเห็นตัวไหนนะ ตัวไหนนะที่ไม่นิดเห็นอ่ะ
เห็นเป็นหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเมื่อยคอละเมื่อยแขนด้วย
ไม่โคไม่เคน
หนึ่งหกศูนย์ กับอ่า ไม้ประตูผีก็
ไม้ประตูผี
แปดห้าสามแปดสามห้าประมาณนี้เนาะ
แปดห้าสาม ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เห็นสามตัวใช่ไหมต้นไม้อ่ะ
อันนี้ก็เห็นสามตัว
แสดงว่าเห็นกันคนละที่นึกว่าไม่ได้เห็นตรงเนี้ย เนี่ยพี่ยังเห็นตรงเนี้ย
ตรงไหน
นี่กิ่งเนี้ย นี่แม่นิดก็กำลังถ่ายเก็บเอาไว้ดูนะคะ เอฟ ซี ที่เห็นน่ะเนาะ เออในถ่ายมาดูสิให้ เอฟ ซี ดู
อันนี้อะไร หกแปดสี่เก้า
อืม อืม
จริงๆมันไม่เห็นเลยนะ
คือ ไม่ถ้า จะไปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาจะให้อ่ะ
ใช่
มันต้องเห็นอ่ะแวบเดียว
จริงแป๊บเดียว
อันนี้ขนาดอยู่สูงจนยังมองเห็นใช่ไหมล่ะ
อยู่สูง แล้ว จะปกปกติมาจะไม่เคยมองเห็นจะไม่เคยมองขึ้นบนต้นไม้นะ
นั่นแหละแล้ววันนี้แบบ
มองขึ้น
เดินตั้งตั้งตั้งแต่ที่มานี่ก็คือเดินรอพี่มณีใช่ไหม
เดิน ใช่เดินเล่นเดินรอพี่มณี
อ๋อพี่มณีก็งา
ก็มาเจอพอดี ของดี
นี่แหละถ้าถ้าปู่จะให้นะอยู่สูงแค่ไหนก็เห็น
ก็เห็น แล้ว แล้ววันเนี้ยอยากมาด้วยนะ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่น่าโทรหา
<laughs> อยู่ๆอ้าวอยากมาหาปกติ ก็ถ้าไม่นั่นก็ไม่ได้มาเนาะ
ใช่
ก็อยากมาหาก็มา
แสดงว่าหลวงปู่ให้มาเอาโชคในต้นไม้อ่ะ
ใช่แสดงว่า สงสัย
เขาเรียกว่าต้นเศรษฐีเก้าชั้นไม่ใช่เหรอแม่นิด ได้ยินเขาพูดกันนะ
บอก
ใช่ เศรษฐีเก้าชั้นเนี่ยต้นเนี้ย
บอกแต่หนูก็ไม่รู้จัก
ได้ยินได้ยินเขาว่านะ แต่
แต่มันก็มีเป็นเก้าชั้นเหรอ
เป็นเก้าชั้น
เป็นเป็นชั้นชั้นเนาะ
ใช่สังเกตดูเด้ออันนี้อันนี้แสดงว่าเขาตัดเห็นไหม
เขาตัด
เขาตัดเลยมันมันก็เลยไม่เป็นชั้น
ตัดแล้วเออ ใช่
สังเกตดูที่อื่นเด้อถ้าแม่นิด
เออเออใช่มันจะเป็นชั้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 น
ถ้าแม่นิดเดินไปแล้วเจอต้นแบบเนี้ย
นู่นนู่นนู่น เนี่ย นู่นนู่นอีกต้นหนึ่งแต่มันจะเป็นชั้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 น
อืม ใช่ ว้ายต้นเอ่อก็คือ เศรษฐีเก้าชั้นก็เก้าอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ค่ะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันได้นี่ เนาะ
ใช่
ให้โชคแม่นิดดวงเฮงนี่แหละหลวงปู่สวงเรียกมา เพราะว่าอยากมา
อยากมา
ใช่อะไรหรอกอยากมาก็คือหลวงปู่เรียกมา
แสดงว่าเขาเรียกมา
ไม่ได้มานานแล้วเนาะ
พระ ไม่ได้มานานแล้ว
อืม
สงสัยถามหาแล้ว
ใช่
<laughs> ถามหา
ไหนเนาะแม่นิดดวงเฮงยังไม่เห็นมาเลยทีมงานอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากมาเนาะ
น่าจะใช่
อืม
เพราะว่าอยู่ๆคิดอยากมา
ค่ะ
อยากมาก็พากันมาเลย
อืม
แสดงว่า
อันนี้มาไหว้แล้วใช่ไหมคะ
ไหว้ไหว้เสร็จแล้วค่ะ
มาถึงนานแล้วบ่
นานแล้ว
อืมนานแล้ว
มาก็ ไหว้ขึ้นไปไหว้
อืม
แล้วก็ไปนั่งรออยู่นู่น
เป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนาะ
เป็นเป็นชั่วโมง
พี่มณีช้ากว่าเพื่อน
ก็เลยรอ พี่ทัศน์ซื้ออะไรนะเอาพี่
อ๋อก๋วยเตี๋ยว
ทันซื้อก๋วยเตี๋ยวไป
อืม
ก็นั่งรอกัน
ค่ะ เดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีหนึ่งหรือไม่ก็จะขึ้นหน้าจอให้นะคะสำหรับ
ก็ จะ
ตัวเลขแนวทางของแม่นิดดวงเฮง เอาเอาอีกทีหนึ่งเอาแม่นิด ต้นประตูผี
ต้นประตูผี ต้นประตูผีเป็นแปดแปดห้าสาม
แปดห้าสาม
ใช่ค่ะ
แล้วต้นเนี้ย
ต้นนี้ก็
ต้นเศรษฐีเก้าชั้น
เศรษฐีเก้าชั้นมองเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งอ่า หนึ่งอะไรนะหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นหน้าจอให้นะคะสำหรับแนวทางของแม่นิดดวงเฮงงวดที่ผ่านมาก็สามตัวตรงๆห้าแปดหก
ใช่สามตัว ใช่
เนาะ ห้าแปดหกห้า
สามตัวเลย
อืมใช่ตัวที่ ถ้าเราจับเอาอ่ะ ก็คือไม่ต้องกลับอ่ะสามตัว
ไม่ ไม่ต้องกลับเลย
แม่นิดได้ซื้อไหม
ซื้อแต่ไม่เยอะ
ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่
โอ้แต่ไม่เยอะ
แต่ไม่เยอะ
อืม
เพราะว่าไม่ ไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบแต่ยังได้อยู่เนาะ
ได้ก็ ไม่ไม่คุ้ม
อ๋อไม่คุ้ม
<laughs> ซื้อ
ก็ยังดียังดีที่ได้ค่ะเล่นพอประมาณ
ซื้อ น้อยๆจ้ะ
ดวงเรามีแค่นี้
ใช่
ค่ะในงวดนี้ก็
ซื้อ ซื้อตามกำลัง
ค่ะในงวดนี้ก็ขอให้
ขอให้
อ่า ให้ให้
ปังๆเข้าสามตัว
ค่ะ
เหมือนเดิม
ไม้ประตูผีเนาะ
จากไม้ประตูผีเข้าสามตัวอีกก็
แล้วก็ จะไป
พอดีจะไปอีกเพราะว่าไปบนเขาไว้
จะไปอีก ถ้าต้นเนี้ยต้นเศรษฐีเก้าชั้นอ่ะถ้าเข้าสามตัว ก็จะมาเหมือนเดิม
ก็ก็จะมาเหมือนเดิม ก็มา เหมือนเดิมเหมือนที่เคยมา
ค่ะเหมือนที่เราเคยไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะหลังจากได้โชคไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะก็
ก็
วันนี้ก็ขอขอบคุณแม่นิดมากๆนะคะแม่นิดดวงเฮง
ค่ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
มีเซนส์นะคะ sixth sense แรง
ซิกเส้นแรง
ค่ะก็มองเห็นสามตัวคือ เอ่อไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่นิด
จ้ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ